ค่ะสำหรับ SV130 นะคะที่ ENSHU นำมานะคะก็จะมี2 type ค่ะเป็น Single Pallet แล้วก็ 2APC ค่ะค่ะสำหรับเครื่องนี้นะคะจะเป็น Single Pallet ค่ะรอบอยู่ที่ 50,000 rpm นะคะจะเหมาะสำหรับงานที่ต้องการใช้ความแม่นยำสูงแล้วก็ความละเอียดสูงค่ะค่ะสำหรับเครื่องนี้นะคะจะเป็น SV130 นะคะ 2APC ค่ะรอบจะอยู่ที่ Standard นะคะ 24,000 rpm ค่ะค่ะสำหรับจุดเด่นเลยนะคะของเครื่องนี้ก็จะเป็นในการลด Cycle Time นะคะจะสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องค่ะค่ะเครื่อง Vertical Machining Center นะคะ BT15 ค่ะทั้ง 24,000 rpm และ 50,000 rpm นะคะเราผลิตและประกอบในโรงงานที่ประเทศไทยนะคะและเรายังมีทีมขายและทีม service พร้อมให้บริการค่ะ